พระอธิการกิตติ อภิปุญโญ อดีตเจ้าวัดวัดดงจิก ดังต่อไปนี้ ชื่อเดิมกิตติเวชปรีชา เกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2497 เป็นบุตรของนางสำเนาเวชปรีชา และนายสมศักดิ์ โตมีสิงห์ โดยเกิดที่เขตบางรักกรุงเทพมหานคร มีพี่น้องร่วมอุทรทั้งสิ้น 5 คนเสียชีวิตแล้ว 2 คน ส่วนผู้วายชนนั้นเป็นบุตรคนโต การศึกษา ท่านจบเพียงประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 และต่อมาได้ประกอบอาชีพเป็นช่างไม้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าโต๊ะไม้เก้าอี้ต่างๆที่อยู่ภายในงานนี้ ก็เป็นผลงานแล้วก็เป็นฝีมือที่ท่านได้ฝึกสอนญาติโยมชาวบ้านให้จัดสร้างขึ้นมา ต่อมาเมื่อมีอายุ 20 ปีนะท่านก็ได้บรรพชาอุปสมบทนะโดยเข้าการอุปสมบทที่วัดบึงชนัง ซึ่งมีท่านพ่อพระครูปริยัติปัจจันตเขตหรือว่าท่านพ่อดุกเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระครูไพศาลปุญญวัฒน์ ปัจจุบันเป็นเจ้าคณะอำเภอโป่งน้ำร้อนเป็นพระกรรมวาจา และมีพระประสายปัญญากโร เจ้าวาดวัดบึงชนังเจ้าคณะตำบลเทพนิมิตรรูปปัจจุบันเป็น พระอนุสาวนาจารย์ ต่อมาท่านได้ มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดดงจิก เมื่อปีพุทธศักราช 2550 และก็ได้สร้างวัด สร้างเสนาสนะ จนมีหลักการมั่นคงขึ้นมาตามลำดับ ท่านจึงนับได้ว่าเป็นพระนักพัฒนาแล้วก็ มีจิตใจเมตตาต่อทุกๆคน แล้วก็ท่านได้ช่วยเหลือ ญาติโยมที่ตกทุกข์ได้ยากตามความสามารถมาตลอด แล้วก็ท่านมีวิสัยทัศน์ในการที่จะออกแบบเสนาสนะอาคารต่างๆภายในวัดเป็นที่ ยอมรับของญาติโยมทั่วไป แล้วก็เป็นที่เคารพศรัทธาของบรรดาลูกศิษย์ลูกหา ต่อมาท่านได้ป่วย ด้วย ได้อาพาธด้วย หลายๆโรคด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรคหัวใจความดันตลอดจนเส้นเลือดในขาตีบ ทางลูกศิษย์ลูกหาก็ได้นำไปรักษาที่โรงพยาบาลอยู่เป็นนิจเป็นประจำจนกระทั่ง เมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2567 แพทย์บอกว่า อาการของท่านนั้น สุดที่ จะบำรุงรักษาให้ฟื้นคืนกลับมาได้ ท่านจึงได้เสียชีวิตลงด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเมื่อเวลา 5:49 น.รวมอายุได้ 70 ปี 27 พรรษา สดุดียอดขุนพลพระไตรรัตน์ ผู้พลีชีพหรือวัฏฏะสงสาร สืบสายธรรมยอดมหาปูชนียาจารย์ ค้นหลักฐานวิชาชัยให้โลกา ทุกคืนวันทุ่มชีวิตเพื่อพระศาสตร์ หวังประกาศสัจธรรมอันล้ำค่า ทุกถิ่นที่ทั่วทั่วทั้งโลกา ให้มนุษย์เทวดาลิ้มรสธรรม ก็ขอเจริญพร
คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้สอนแก่พระภิกษุไว้ว่า เธอทั้งหลาย จงลุกขึ้นเถิด จงนั่งเถิด เธอทั้งหลาย จะได้ประโยชน์อะไรด้วยความหลับ เพราะความหลับจะเป็นประโยชน์อะไรแก่เธอทั้งหลาย ผู้เร่าร้อนด้วยโรค คือกิเลสมีประการต่างๆถูกลูกศร คือราคะเป็นต้น เสียดแทงแล้วย่อยยับอยู่ เธอทั้งหลาย จงลุกขึ้นเถิด จงนั่งเถิด จนหมั่นศึกษาเพื่อสันติเถิด มัจจุราช อย่ารู้ว่าเธอทั้งหลายประมาทแล้ว ยังเธอทั้งหลาย ผู้ตกอยู่ในอำนาจให้ลุ่มหลงเลย ท่านจงลุกขึ้นเถิดภิกษุ ท่านจะต้องการอะไรด้วยความหลับ ท่านผู้เร่าร้อนด้วยกิเลส อันลูกศรคือตัณหาเสียบแทง ดิ้นรนอยู่ จะมัวหลับมีประโยชน์อะไร ท่านออกจากเรือนบวชด้วยความเป็นผู้ไม่มีเรือน ด้วยศรัทธาใด ท่านจงเพิ่มพูนศรัทธานั้นเถิด อย่าไปสู่อำนาจของความหลับเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นอย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด เกิดขึ้น หรือกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เหมือนความเป็นผู้เกลียดค้าน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเกลียดค้านแล้ว อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป ท่านจงยกตนของท่านขึ้นจากความเกลียดค้าน เหมือนช่างศรยกลูกศรขึ้นดักฉันนั้น ท่านจงทำจิตให้ตรง แล้วทำลายอวิชชาเสีย ประชนใดมีจิตไม่ท้อถอย มีจิตไม่หดหู่ เจริญกุศลธรรมเพื่อบรรลุธรรม อันเป็นแดนเกษมจากโยคะ นรชนนั้น พึงบรรลุธรรม เป็นที่สิ้นสังโยชน์ทั้งปวงได้โดยลำดับ บุคคล ไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งใด ยังไม่มาถึง ก็เป็นอัน ยังไม่มาถึง ก็บุคคลใด เห็นแจ้งธรรมะปัจจุบัน ไม่งอนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมะนั้นๆได้ บุคคลนั้น พึงเจริญธรรมะนั้นๆเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด พึงทำความเพียรในวันนี้แหละ ใครเล่า จะรู้วันตายในวันพรุ่ง เพราะว่า ความผัดเพี้ยนกับมัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกลียดค้าน ทั้งกลางวันและกลางคืน นั่นแหละว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ คนโง่เขลา มัวแต่นอนหลับตลอดทั้งคืน และคลุกคลีอยู่กับหมู่ชนตลอดทั้งวัน เมื่อไรจะทำที่สุดทุกข์ได้เล่า การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ร่ำไป ท่านทั้งหลาย จงปรารภความเพียร จงก้าวออกไป จงประกอบความเพียรในพระพุทธศาสนา จงกำจัดเสนาแห่งมัจจุราชเสีย เหมือนกุญชรหักไม้อ้อฉะนั้น ผู้ใด จักเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ในธรรมวินัยนี้ ผู้นั้นจักละชาติสงสาร ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้